มาอีกประเด็นหนึ่งฟอร์มของเหรียญ
ครับ ครับ
ฟอร์มของเหรียญในการตัดก็คือที่เกิดมาจากตัวกลางเนี่ยเต็มไม่เต็มเนี่ยใช้ไม่ได้นะ
อืม
ใช้คำว่าเต็มไม่เต็มไม่ได้เพราะเหรียญหลวงพ่อทวดเนี่ยทุกรุ่นผมเอาชื่อแขกหรือสอบประกันให้แล้วลองไปดูได้ที่เป็นเหรียญเสมา
อืม ครับ
ทุกรุ่น
อืม
ขยับเหรียญทุกเหรียญเหรียญทุกรุ่นมีการปั๊มขยับหมดขยับซ้ายขยับขวาขยับหน้าขยับบนมีปั๊มขยับหมด
เออ
ตัดมาเลยเกิดการตัดเฉียงตัดเอียงเกิดได้หมด
อ๋อ
ไอ้ฟอร์มของการตัดเนี่ย
อืม
มันเอามาใช้ได้แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเราจะบอกว่าฟอร์มของตัดไม่ใช่
ครับ อืม
มันก็ต้องตัดไม่โดนรอยเดิม
อืม
เนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเถียงเถียงอะไรขึ้นมามันจะต้องเอาหลักฐานมาเถียงไงเถียงลอยๆเนี่ยคนไม่เข้าใจหรอก
อืม มัน ไม่เข้าใจ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยพูดให้คนที่ไม่เล่นพระให้ฟังเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
อืม
ถ้าเราจะเถียงเขาอันดับหนึ่งเราต้องมั่นใจว่าเราเก๋าก่อน
อืม
อันดับสองคือเราต้องมีหลักฐาน
ครับ
หลักฐานเราเป็นแต่รูปไม่ได้เหมือนที่บอยเอามาบอยก็ไม่ได้เอารูปมาบอยเอาเหรียญมา
เหรียญมา
เพราะฉะนั้นถ้าโอ๊ตมั่นใจว่าโอ๊ตเก่งเนี่ยงานปลอม
เออ เออ เออ
ก่อนจะไปเถียงเขาเราต้องมีเหรียญในมือด้วย
เอามาเลย
ก็อาจงานนี้จะจบถ้าโอ๊ตมีเหรียญในมือเกินสามสิบเหรียญ
เออ เออ
แสดงว่าเหรียญเหรียญเนี่ยงาน
เออ
ถ้าโอ๊ตอันนี้มันก็ออกมาได้นะคือผมก็ไม่ได้เข้าข้างบอยนะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นในในในมุมมองผมนะถ้าให้จบอ่ะ
อืม
โอ๊ตอาจจะบอกว่ามันไม่ได้อาจารย์เรียกเขาเรียกผมว่ามันไม่ได้อาจารย์เหรียญนี่เป็นงานเก่า
อืม อืม มันไม่มี
อ่า เป็นงานเก่าไอ้พอเป็นงานเก่าตูมปุ๊บมันเป็นการปั้นทุบดิน
อ่า
ตัวเองไปเถียงเขาในขณะที่ตัวเองก็ไม่มีเหรียญ
เออ อ่า
เนี่ยมันมันมองได้หลายมุมมากนะ
อืม
ในในเหตุการณ์เนี่ยมันมองได้หลายมุมมาก
อืม
จะชนะบอยได้คือคุณต้องมีเหรียญมากกว่าสิบเหรียญ
อืม มีคน
แล้วคุณต้องมั่นใจว่าปลอมโดยการที่ว่าคุณต้องทำได้ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็เอาไปขายบอยเลย
อืม
อ่าซึ่งผมมองว่าทำไม่ได้นะ
อืม ในรายการเขามีถามคนนอกอะ เขาบอกว่าคนสร้าง
คือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ย
อืม
ตามประวัติก็คือสองสี่เก้าเจ็ด
ครับ
คนที่มาเป็นร่วมในการทำหลวงพ่อทวดก็คือคุณอนันต์คณานุรักษ์
อืม
ตระกูลคณานุรักษ์เนี่ยเป็นผู้ร่วมทำหลวงพ่อทวดปีสองสี่เก้าเจ็ด
ครับ อืม
อ่าแล้วก็พอหลังจากนั้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งคณานุรักษ์ธรรม
ครับแล้วก็ไม่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่คณานุรักษ์ธรรม
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มีการเถียงกันว่าเนี่ยต้องไปเอาคณานุรักษ์มาบอกว่ามีไม่มีสร้าง
เออ เออ
ผมถามว่าคนที่มาพูดใช่คนทำเหรียญไหม
เออ
อ่าแล้วสมัยเมื่อตอนที่เขาทำเหรียญอายุเท่าไหร่
แล้ว เออ เออ
อยู่ไหมอยู่ในเหตุการณ์ไหมโรงงานปั๊มที่ไหน
เออ เออ เออ
อ่าพิธีเสกยังไงมีรูปคุณรูปถ่ายคุณตอนเสกไหมหรือมีรูปถ่ายคุณที่คุณรับรู้ไหม
ใช่ อืม อืม อืม
อ่าถ้าไม่มีมาผมก็ไม่ยอมรับนะ
อืม
เนี่ยมันมันมันมีช่องว่างเยอะอ่ามันมีช่องว่างเยอะ
อืม ศูนย์